จากการลาดตระเวนป้องกันรักษาป่าตามแนวเทือกเขาดอยพระบาทซึ่งเป็นแผนปฏิบัติการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดลำปางวันนี้นะคะชุดปฏิบัติการลาดตระเวนมณฑลทหารบกที่ 32 ร่วมกับกำลังพลกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ประตูผาลำปางและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขลางค์บรรพตไปพบกลุ่มชายต้องสงสัยอยู่ที่บริเวณป่าดอยก่อเขตบ้านห้วยหลวงหมู่ 15 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมือง 4 คนด้วยกันกำลังก่อไฟอยู่ในป่านะคะ จากการเข้าไปตรวจสอบทั้ง 4 คนก็สารภาพค่ะว่าเข้าป่ามาทำการล่าสัตว์ ในตัวพบอาวุธปืนอัดลม 1 กระบอกนะคะมีอุปกรณ์หาของป่าอุปกรณ์ล่าสัตว์ป่าอีกหลายรายการนอกจากนี้ก็ยังพบไก่ป่า 1 ตัวและก็ตุ่นป่าอีก 3 ตัวที่ถูกจับอยู่ในถุงเชือกเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายพรานทั้ง 4 คนนะคะพร้อมกับยึดของกลางรวมรถยนต์กระบะ 1 คันรถจักรยานยนต์ 2 คันของผู้ต้องหาที่จอดอยู่บริเวณเขตอุทยานแห่งชาติเขลางค์บรรพตไปนำไปยังสถานีตำรวจภูธรบ้านเสด็จค่ะเพื่อบันทึกการจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ